รู้จักผู้ใดเป็นจังซี่ก็เอาไปแนะไปนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อีสานน้อบ้านของเฮา
สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ วันนี้นำสูตรสมุนไพรรักษาอัมพฤกษ์อัมพาตค่ะนำมาแชร์ให้พี่น้องรับชมกันนะคะ
ครับ เฮาก็มาเบิ่งโตสมุนไพรกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปทีละอย่างเด้อ อันนี้ หมักพริกเอ้ยหมัก ดีปลี
ตากแห้ง
ดีปลีตากแห้งเด้อ นี่ดีปลี อันนี้บ่ทันได้แห้ง
แบบสด
<laughs> อันนี้ พริกไทยดำเด้อ นี่พริกไทยดำพี่น้อง เนี่ย อันนี้ ผักเสียนผี
ตากแห้ง
ผักเสียนผีนี่ พี่น้องหลายคนอาจสิบ่รู้ก็ลองเสิร์ชเบิ่งดอกมันสิออกสีเหลืองๆนะ ดอกเสียนผีต้นเสียนผีเนาะ อันนี้บักตูมตากแห้งเด้อพี่น้อง บักตูมอ่อนตากแห้ง นี่ ก็สิ มันว้าววับ อันนี้คือ โตยาโตสมุนไพร ที่อีสานบ่เจ้าจัดมามื้อนี้เพื่อพี่น้องเนาะ หลังจากเฮารู้สมุนไพร4อย่างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีดีปลี พริกไทยดำ แล้วก็ มา ผักเสี้ยนผี แล้วก็บักตูมตากแห้งเนาะ ทุกอย่างต้องตากแห้งเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างนะต้องตากแห้ง เนี่ย แล้วเฮาก็มาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำเด้อพี่น้องเด้อ เอา จัด เข้าไป วิธีเฮ็ดเอา ดีปีจากลูก
30 ดอกค่ะ คุณเป่า30ดอก
เอาดีปีจาก30นี่คือต้มหม้อน้อยเด้อพี่น้องเฮาสิมีสูตรของมันอยู่ นี่เอาดีปี30ลูก เอาดีปี30อันเนาะเนี่ยใส่ลงไปบัดที่นี่
30ดอกค่ะ
พริกไทยดำ พริกไทย เอาประมาณก็ ประมาณเดียวกันอ่ะพี่น้อง30 40เพื่อน เนาะ ใส่ลงไป แล้วก็บักตูมตากแห้งเด้อพี่น้องใส่จาก2อันสองแว่นเนาะใส่ลงไป แล้วก็ ไอ้ผักเสียนผี ผักเสียนผีนี่ก็ประมาณนี้แหละกำหนึ่ง
1 กำ
ใส่ลงไป เท่านี้พี่น้อง เราก็สิเติมน้ำแล้วไปต้ม ต้มประมาณจาก 20 ถึง 30 นาทีเด้อพี่น้อง เพื่อตัวยามันสิได้ออก ตัวยาส่ำนี้ควรสิใส่น้ำประมาณจัก 5 แก้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าให้ตัวยามันออก เพราะว่ามันต้องต้มนานเนาะ 20 ถึง 30 นาทีเนาะ บัดทีนี้ก็สิเอาน้ำมาใส่ นี่หลังจากเฮาใส่น้ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮาก็สิเอาไปต้ม บัดทีนี้ ต้ม 20 ถึง 30 นาทีพุ้นพี่น้องเด้อ บัดทีนี้เฮาไปต้มก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันอีกทีนึงเนาะ ติดตามเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้อง ต้มแล้ว พุ้นล่ะ เดือดยุดๆ โอ้ โอ้ ก็สิเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือต้มมาแล้วประมาณเกือบครึ่งชั่วโมง อันนี้กินได้ตลอดเด้อพี่น้อง อาจบ่ว่าสิกินเช้า เที่ยง แลง หรือว่าจิบเป็นน้ำชาได้ บ่จำกัดเวลา บ่จำกัดตอนใดเนาะพี่น้องเนาะ การต้มควรสิต้มให้ไว้หลายๆ เด้อพี่น้อง อาจสิต้มใส่อันนี้เคิ่งขีด อย่างละเคิ่งขีดอ่ะ ในสี่อย่างนะพี่น้องเนาะ อย่างละเคิ่งขีดเลย แล้วก็ต้มหม้อใหญ่ๆ ใส่น้ำจาก 7 ถึง 8 ลิตรอะเนาะ 7 ถึง 8 ลิตร ต้มแล้วก็แช่เย็นไว้กินได้นะพี่น้องเนาะ จนกว่ามันสิเบิดพู้นแหละ เฮ็ดเก็บไว้กินได้เนาะ เดี๋ยวสิให้เพิ่นบุ๋มบิ๋มเทให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเท หอมเด้อพี่น้อง ออกหอมๆ บักตูมเนาะ น้ำก็สิออกสีเหลืองเข้มแน่เนาะ อันนี้น้ำยาสมุนไพรซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยานี่แหละ แก้อัมพฤกษ์อัมพาตเนาะ การกินก็ต้องกินเป็นประจำเด้อพี่น้อง กินรักษาเจ้าของ โตเจ้าของก็รักษาโตเจ้าของเองนะ กินจนว่ามันหาย จนมันเห็นผลบ่พี่น้องเนาะ นี่แหละ สมุนไพรบ้านเฮา ผู้ใดเป็นอยู่หรือว่ารู้จักผู้ใดเป็นจั่งซี้ก็เอาไปแนะไปนำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ